สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแชร์เกี่ยวกับการฝากเงิน โอนภายในและการถอนเงินของโบรกเกอร์ XM เสียงต้องเข้มหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ใจ มาอย่างแรกเลยก็คือวิธีการฝากซึ่งค่อนข้างที่จะง่ายมาก เพราะการฝากของเขาเนี่ยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ธนาคารก็ได้แล้ว แต่ก่อนอื่นที่ทุกท่านจะทำการฝากเลยเนี่ยผมขอให้ทุกคนเนี่ยทำการนำเลขพอร์ตของทุกท่านนะครับนำไปเช็คกับทางแอดมินเทรดแว่นก่อน เพราะถ้าหากเทรดเดอร์ท่านไหนนะครับที่มีพอร์ตพร้อมเทรดเกี่ยวกับทางโบรกเกอร์ XM เนี่ยจะได้เข้ากลุ่มวิเคราะห์กราฟรายวันกันด้วย แถมไม่พอยังได้ของพรีเมียมจากทางโบรกเกอร์อีกนะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากกว่าการที่เราไปเปิดเองอีกครับ อย่างแรกเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปที่การฝากใช่ไหมครับ เราจะเห็นหน้า Mobile Banking ให้เรากดตรงนั้นเลยครับ จะเป็นการฝากผ่านธนาคารซึ่งง่ายมาก อย่างที่สองเนี่ยก็เลือกธนาคารที่ต้องการฝากนะครับ ก็เลือกให้ตรงกับที่เราจะโอนเข้าไปด้วยครับ ว่าเราต้องการฝากในธนาคารไหนก่อน เสร็จเรียบร้อยก็เลือกสกุลเงินว่าต้องการฝากสกุลเงินไหนมี ยู เอส ดี กับไทยบาทสามารถใส่ได้เลย เพียงเท่านี้กดยืนยันได้ คิว อาร์ Code สามารถสแกนได้เลยครับ ง่ายมากเลยเห็นไหม แล้วต่อมาเนี่ยก็คือการโอนภายใน การโอนภายในเนี่ยสำหรับใครที่มีพอร์ตอยู่แล้ว แล้วมีการเทรดอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ต้องการย้ายพอร์ตเดิมเนี่ยมาอยู่ใต้พอร์ตใหม่เพื่อได้รับสิทธิประโยชน์ที่มันมากกว่าเดิม ก็สามารถทำการเลือกเลขพอร์ตเก่าและกดจุดสามจุดครับ ทีนี้จะมีคำว่าโอนภายใน กดโอนภายใน เสร็จเรียบร้อย เราทำการเลือกเลขพอร์ตใหม่ที่ต้องการโอนไปหา และเลือกจำนวนเงินในพอร์ตครับ เสร็จเรียบร้อยกดไปต่อได้เลย เพียงเท่านี้เงินในพอร์ตเก่าก็จะมาพอร์ตใหม่เรียบร้อยครับ และอย่างสุดท้ายก็คือวิธีการถอน ซึ่งวิธีการถอนเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดเด่นของทางโบรกเกอร์เลยครับ เพราะถอนไวมาก อันนี้ขายจุดเด่นกันเลย อย่างแรกเลยนะก็คือกดมาที่พอร์ตที่เราต้องการถอน เสร็จเรียบร้อยกดจุดสามจุด แล้วเราจะมาหน้านี้ครับ ให้เราเลือกคำว่า Online Bank Transfer ก็คือการถอนผ่านธนาคารนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยพอกดเข้าไปนะครับ เราก็ต้องทำการเลือกธนาคาร ใส่หมายเลขบัญชี เสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการถอนเงินตามจำนวนที่เราต้องการถอนได้เลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ย อันนี้ย้ำเลยนะ ก็คือการที่เราต้องใช้ชื่อของตัวเอง ถอนเข้าชื่อของตัวเองครับ สมมติธนาคารเราชื่อ A เนี่ย เราก็ต้องถอนเข้าชื่อ A ไม่สามารถถอนหาคนอื่นได้นะ รวมถึงการฝากด้วย เวลาฝากก็ต้องไปชื่อเดียวกันครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทาง XM ก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ทั้งการฝากและการถอน ซึ่งจุดเด่นของเขานะครับสำหรับใครที่เปิดบัญชีครั้งแรกเนี่ยก็จะได้โบนัส สามสิบ เหรียญฟรีแบบไม่ต้องฝากเลย และสำหรับใครที่ฝากนะครับก็จะมีโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ดอลลาร์ด้วย หมายความว่าถ้าเราเป็นคนแรกที่เพิ่งเคยเปิดบัญชีกับทาง XM เนี่ยจะได้พอร์ต สามสิบ เหรียญ และเติมพอร์ตอีก สามสิบ เหรียญเนี่ยหมายความว่าจะได้พอร์ตถึง เก้าสิบ ดอลลาร์เลยนะครับ เพราะเราฝากไป สามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็มีโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ แล้วก็มีโบนัสแรกเข้าอีก สามสิบ ด้วย ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย และสำหรับใครที่มีบัญชีกับ XM หรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถปรึกษาแอดมินเทรดแว่นตรงนี้ได้เลย หรืออยากเข้า community ในการวิเคราะห์กราฟร่วมกันก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ บ๊ายบาย